บอสผสมไข่ลงไปแล้วน่าจะแซ่บ ไว้แบ่งฟ้า
อร่อยไหม
ใช้ได้เป๊ะๆเลยอ่ะ
เสียงจุบจับจุบจับ
ข้างหลังเลยวะเจ๊
เสียงชุบจับชุบจับ
บ่เงยหน้าเลยแล้วเพิ่นนะ
เอาเอาเข้าปาก
ไหนได้อะไรมากินบิ๊กไบค์ ไหน
มาม่า
ไม่เห็นหน้าเลย
มันจะหกคือเร็ว
มาม่า ป๊าป๊าดูคนนะ
ฮะ
ฟังแฟน ฟังแฟนพูดแน่ๆ
ที่ช่วยไปนะ
บ่นแฟนบ่น
เสร็จแล้ว
เห็นไหมครับทุกคน พอแอบอือหือพอแอบแฟนซื้อกล้องลองใหม่ทุกอย่างเลยครับทุกคน เนี่ย เนี่ยหนวดลุงลังนะครับเนี่ยคนเนี้ย นี่ชื่อว่าคุณนิวนะครับ เขาออกคลิปมาหนึ่งปีครับ และตอนนี้เขามีผมที่ยุงหยานะครับ แล้ว เขายังปุ้งปุ้ยดูครับ นะครับทุกคน
ให้ปู่ขึ้นรถมาด้วยอย่างนี้เหรอ
นั่นน่ะบิดขาเกาะมันบิด เอา ถือมาบอกครบคนจ้ะ
อ๋อเขากินกาแฟแล้วจะมาของหวานอีกวะ
ว้ายก็หิวกันเนาะ ซื้อมากินแต่จะคล้องกระโหลกว่ะ
เอาล่ะ
ดู โอ้ ปัญหาบ่มีปากว่ะ
กินอะผัดได้อยู่ อืมเนี่ยเห็นไหมลูกนั้นจะใหญ่แล้ว เนี่ย เอาเนื้อผัดได้แล้วอร่อยด้วย เดี๋ยวค่อยเอามีดมาตัดถ้าจะกินอ่ะ
ไอ้ก็เอาไปยังกันเอาของคนซื้อๆแม่เลือกของคนอีก
เอาไปให้ยายบ้านดอง เดี๋ยวไปซื้อให้ยายบ้านแล้วดอง
ว่ามันคอมเมนต์ทางไหนมันคอมเมนต์ตัวเอง
วาย วายวาย เดี๋ยวกำ
ตัวอะไร
ดีพัฒนา
ได้ตัวใหญ่ไหมบิด
นี่นี่
เอาหาถุงใส่เอา
แล้ว
โอ้
นี่เอาตัวนี้พ่อละพ่อละค่ะ
อีตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อุ้ยหอมพักกันยัง
ใส่เสื้อผ้าใส่อะไร
หาเก็บมันออกก่อนที่ล่ะ
บอเอาไปกินเกมมั้ย ขอพ่อละค่ะ ขอบคุณค่ะไม่ได้ไลฟ์อยู่เด้อนี่
ได้มือสิลูกมาซอยงานบันไดอยู่บ่ดิ
ไปออกแค่คุยกับปู
แมน
นี่เอามาจีได้แล้ว
กี่ตัว
สี่ตัว
น้ำมูอยากน้ำเด
บอหามกิน
บ่อยกิน
พอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ
เอาสองตัว
พอแล้ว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 
จะเอาไปโหลดเอาไป
ไปหาเสื้อผ้า
ตุ้ยสวัสดีจ้า